ครับครับนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายนนะฮะ ทองคำเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าได้ขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์และตอนนี้ทองคำได้ลงมาที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ และดูเหมือนว่าบริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะ ถ้าเกิดทองคำเนี่ย หลุดบริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้น ทองคำก็จะดูแย่ลงทันทีครับ ทองคำนั้นยังกลับกลายเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหม หลายๆคนสอบถามผมมาฮะ คลิปนี้มีคำตอบว่าทองคำยังกลับกลายเป็นขาขึ้นอยู่ไหม หรือว่าจบขาขึ้นแล้วจะลงแบบแรงๆ คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ ครับสวัสดีเจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายนนะฮะ ตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะ ภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามฮะ เป็นการ recheck อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าทางทีมเรานั้นได้ตี Fibo ถูกหรือเปล่านะฮะ ก็เลยตี Fibo อีกครั้งนึงให้ดูนะฮะว่าบริเวณเส้นสีเขียว จะเป็นแนว หนึ่งร้อยเห็นไหมครับ ตามวงกลมสีชมพูเนี่ยแนวต้านอยู่มากมายเหลือเกินหลายแท่งเทียนเหลือเกินฮะ ขอย้ำว่าแต่แท่งเนี่ยเป็นแท่งเทียนรายสัปดาห์นะฮะ เห็นไหมครับว่าบริเวณสีเขียวเนี่ยเลยตั้งเป็นหนึ่งร้อยเป้าที่ได้นะฮะ เป้าสูงสุดในการขึ้นของทองคำในรายสัปดาห์นั้น ใกล้ๆนี้นะฮะจะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะ สองสี่แปดศูนย์ ขอย้ำหลายคลิปแล้วนะฮะว่าเป้าการขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่ สองสี่แปดศูนย์ เหตุผลกลใดที่ลงมานั้นทองคำเนี่ยน่าจะลงมาแนวรับบริเวณเส้นสีเหลืองเห็นไหมครับว่าแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะที่ไม่เคยหลุดเลยถึงกี่สัปดาห์ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสัปดาห์แล้วนะฮะ ยังไม่เคยหลุดเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยบ่งบอกว่า ทองคำรายสัปดาห์นั้นยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะฮะเพราะว่ายังไม่หลุดเส้นสีเหลือง ที่แม่แรงเทขายนะฮะก็เพื่อที่จะปรับฐานนะฮะและก็ขึ้นต่อเพื่อไปชนที่บริเวณ สองจุดแปด นะฮะหรือบริเวณ สองสี่แปดศูนย์ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและบริเวณเส้นศูนย์นะฮะก็ตามเส้นขาวตามคมสีฟ้านะฮะแนวนี้เนี่ยบ่งบอกว่าทองคำนั้นไม่หลุดและมีนัยสำคัญมากๆเลยฮะเราก็เลยตั้งบริเวณแนวนี้เป็นศูนย์นะฮะและเมื่อเราดู อาร์ เอส ไอ และ Stochastic ต่างๆนะฮะทองคำนั้นก็ยังบ่งบอกว่าทองคำยังเป็นขาขึ้นแบบชัดเจนครับฟันธงครับและภาพนี้ครับคือภาพกราฟรายสัปดาห์ภาพสองนะเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานะฮะได้ขีดเส้นสีเหลืองเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะซึ่งมีแท่งเทียนเนี่ย ลงมาปรับฐานถึง สามสี่ ครั้งแล้วด้วยกันนะฮะและไม่หลุดเส้นสีเหลืองนะฮะมองว่าบริเวณด้านบนเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในรายสัปดาห์บริเวณเส้นสีขาวตามวงกลมสีฟ้าไหมครับว่าทองคำนั้น ได้ก่อสร้างล่าง channel ช่องนี้เนี่ยมาหลายสัปดาห์แล้วนะฮะหลายเดือนแล้วนะฮะและเป็นแนวต้านบริเวณเส้นสีขาวตามวงกลมสีฟ้าเช่นเดียวกันนะฮะเมื่อเราลากเส้นแบบนี้แล้วเนี่ยเป้าที่ได้นะฮะก็เท่ากันเลยครับกับ Fibo สองจุดแปด ก็คืออยู่ที่บริเวณ ส องพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะคาดว่าถ้าสัปดาห์นี้เนี่ยปิดเขียวได้นะครับขอย้ำว่าคาดว่านะฮะคาดการณ์นะฮะถ้าสัปดาห์นี้ปิดเขียวได้เนี่ยเป้าในการขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะฮะแต่ถ้าสัปดาห์หน้านะฮะอาจจะขึ้นเหลื่อมล้ำนิดหน่อยนะฮะจะเป็นบริเวณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญถึง สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะฮะไม่ยากเลยนะฮะถึงแนวนี้เนี่ยทางทีมเราคาดว่าเมื่อถึง สองสี่แปดศูนย์ สองสี่เก้าศูนย์ เนี่ยทองคำน่าจะชนแล้วมีอาการย่อมาแบบแรงๆอีกสักครั้งหนึ่งนะฉะนั้น ทางกราฟิกนั้นกราฟทองคำรายใหญ่ในสัปดาห์นั้นทองคำเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถผ่านต้าน ยืนเหนือบริเวณนะครับ แนวนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ทองคำเนี่ยก็จะสามารถขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้แบบง่ายดายครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day นะฮะกราฟทองคำราย day นั้นภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามพระรามเก้าจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทางทีมเราขีดแนวรับสำคัญเนี่ยเส้นสีฟ้าอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดลงมาปรับฐาน สองสองแปดแปด อีกครั้งหนึ่งทางทีมเรานะฮะก็จะจัดซื้อแบบเต็ม max เลยนะฮะผมบอกว่าบริเวณแนวรับ สองสองแปดแปด นั้นเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดวันนี้ทองคำสามารถปิดเขียวได้ทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะฮะแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะถ้าเกิดว่าวันนี้วันพฤหัสที่ห้าเมษายนปิดสามารถไปยืนเหนือปิดแถวบริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้บริเวณกรอบสีชมพูด้านขวามือนะฮะสองสามสามสามถ้าเกิดทองคำสามารถจะยืนเหนือบริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับที่จะไปชนถึงบริเวณ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำว่าสามารถขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะถ้าเกิดทองคำเนี่ยถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถจะผ่านบริเวณ สองสามแปดสอง ขึ้นไปได้ทองคำก็จะมี new high อีกรอบหนึ่งเลยครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำนะครับราย day ภาพที่สองนะครับภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามและมีความหมายมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีเหลืองแนวรับด้านล่างบริเวณวงสีเขียวทั้งสองวงและสีแดงหนึ่งวงนั้นเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะขอย้ำเลยครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อเนี่ยห้ามหลุดบริเวณเส้นสีเหลืองตามวงกลมสีแดงนี่เด็ดขาดนะฮะเพราะถ้าหลุดลงไปเนี่ยจะไม่สวยเลยนะฮะเพราะทองคำเนี่ยสามารถที่จะลงไปถึงได้ถึงบริเวณ สองพันหนึ่ง ร้อยแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะ สองหนึ่งแปดห้า สองหนึ่งเก้าศูนย์ แนวนี้ได้เลยนะฮะ ฉะนั้นอย่าหลุดเด็ดขาดนะฮะ ขอย้ำว่าทองคำถ้าเกิดหลุดลงไปเนี่ยสามารถจะลงได้ถึง สองหนึ่ง แปดศูนย์ สองหนึ่งเก้าศูนย์ ได้เลยนะครับ ฉะนั้นห้ามหลุดเด็ดขาดนะฮะ แต่ถ้าเกิดทองคำไม่หลุดนะฮะทองคำเนี่ยก็จะเกิดสัญญาณนะฮะสัญญาณอะไรครับ สัญญาณ Hidden Bullish Divergence ได้อย่างสวยงามนะฮะและมีโอกาสอย่างสูงนะครับ ที่จะขึ้นไปชนบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้อยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญ และเป็นจุดทำกำไรจุดแรกของทีมเรานะฮะทางทีมเราเนี่ยได้เข้าซื้อที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและคาดว่านะฮะเป้าสูงสุดในการขายทำไรนะฮะจะขายที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ ฟันธงครับ และตอนนี้ครับปรีกับทุกคนนะครับรายสี่ชั่วโมงภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามจริงๆเลยครับเห็นไหมครับตาม spot วงกลมสีชมพูนะฮะตามขีดเส้นแนวต้านสีแดงเนี่ยทองคำเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายสองโมงแล้วนะฮะ spot อยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ดูเหมือนว่าแท่งรายสี่ชั่วโมงแท่งเมื่อกี้เนี่ยลงไปแนวรับนะฮะอยู่ที่บริเวณนะฮะ สองพันสามร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์และมีแรงซื้อกลับเข้ามานะมองว่าแท่งเทียนรายสี่ชั่วโมงแท่งนี้นะถ้าเกิดปิดเหนือบริเวณเส้นสีแดงตามวงกลมสีชมพูนะฮะและลูกศรสีขาวขึ้นไปได้นะฮะถ้าเกิดยืนเหนือถ้าแท่งนี้นะยืนเหนือบริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ สองสามสองสาม ขึ้นไปได้ทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสอีกรอบหนึ่งนะที่จะไปชนถึงบริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญและถ้าเกิดผ่าน สองพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญเส้นสีฟ้าขึ้นไปได้ทองคำก็จะขึ้นต่อแบบยาวๆเลยครับและสามารถที่จะทำลายของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish divergence ได้อย่างสบายครับฟันธงนะฮะถ้าเกิดทองคำนั้นรายสี่ชั่วโมงแท่งนี้นะฮะปิดตอนประมาณนะฮะห้าโมงหกโมงนะฮะถ้าเกิดสามารถผ่านบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ขึ้นไปได้นะฮะก็จะมีโอกาสสามารถที่จะขึ้นต่อแบบสวยงามพระรามเก้าครับฟันธงครับและภาพนี้นะฮะเป็นภาพกราฟรายสี่ชั่วโมงภาพที่สองนะฮะถ้าเกิดท่านใดอยากรวยเนี่ยขอย้ำว่าต้องดูนะฮะเห็นไหมครับว่าตอนนี้นั้นทางทีมเรานะฮะขีดเส้นสีเหลืองเป็นเส้นบางๆเห็นไหมครับว่าเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะอยู่ที่จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบหก เหรียญ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์เห็นไหมทองคำรายสีม่วงได้สร้างแนวรับขึ้นมาใหม่เสียองศานะฮะไม่หลุดเลยนะมองว่าทองคำเนี่ย ถ้าเกิดไม่หลุดเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสนะฮะที่จะขึ้นต่อไปชนบริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ สองพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์และถ้าเกิดว่าผ่านเส้นสีฟ้าขึ้นไปได้นะฮะขอย้ำว่าถ้าเกิดผ่านเส้นสีฟ้าขึ้นไปได้ทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงมากๆเลยฮะที่จะขึ้นไป new high ต่อที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดปิดเหนือ สอง สี่ศูนย์เจ็ด ขึ้นไปได้ ทองคำก็จะมี all time high หรือมี new high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะและก็จะสามารถทำลายสัญญาณของสัญญาณหมี ซึ่งเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish divergence ขึ้นไปได้นะฮะขอย้ำนะฮะถ้าเกิดท่านใดเนี่ยอยากจะเรียนกราฟเรียนแบบฟรีๆนะฮะทางทีมงานเทพกรของเราเนี่ยจะสอนวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายนนี้นะฮะเวลาประมาณบ่ายโมงนะฮะตอนนี้เนี่ยที่นั่งใกล้ใกล้เต็มมากๆแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าได้ท่านใดเนี่ยสนใจเนี่ยโทรมาสำรองจองที่นั่งเบอร์นี้ได้เลยครับขอย้ำว่ามาเรียนแล้วรับประกันว่าสามารถส่องกราฟให้กลายเป็นเงินได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ครับผมโชคดีบูลเทพกรสวัสดีครับ